สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาทำ Exilis นะคะ เป็นการนวดยกกระชับหน้า ก็คือหลังจากที่ทำ Ulthera ไปแล้วเนี่ย ตอนนี้น่าจะประมาณ สาม เดือนแล้ว เป็นช่วงที่กำลังได้ผลดีที่สุดเลย ก็คือคนทักเยอะมากว่าไปทำอะไรมานะคะ เหมือนแบบน่าจะหน้าเรียวขึ้นมั้งโบคิดว่าแต่ว่าโดยรวมเวลาโบดูรูปตัวเองเวลาโบถ่ายก็รู้สึกรู้สึกว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ Exilis เนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับว่าเป็นเหมือนเครื่องนวดอุ่นๆนะคะ แล้วเวลานวดเนี่ยก็จะรู้สึกสบายมากเลย คืออยากให้ทุกคนได้ลองทำ